สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะ เราจะมาอาบน้ำแปลงโฉมหนุ่มน้อยหน้ามนของเรานะคะ น้องข้าวเจ้านะคะ มาดูกันนะคะว่าอาบน้ำแล้วเนี่ย แปลงโฉมแล้วเนี่ย น้องจะหล่อเหลาเอาการสักแค่ไหนนะคะ ดูกันเลยนะคะ อาบน้ำไม่งองแงเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่โรงสีเนี่ยจะมีฝุ่นเยอะมากๆเลย ฝุ่นเล็กๆนะคะทำให้เขาคันนะคะ เพราะตัวของเขาเนี่ยคลุกฝุ่นมาตลอดเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเช็ดตัวกันให้หน่อยนะคะ เสียงอัดแม่อัดเสียงใส่ทีหลังเนี่ยเสียงจะดูอู้ๆหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์น่าจะโดนน้ำเพราะว่าแม่แกะปอกออกมาเนี่ยโทรศัพท์มีน้ำในนั้นนะคะทำให้การอัดเสียงเนี่ยจะมีปัญหา นะคะทำให้เสียงอู้ๆอาจจะฟังไม่ค่อยถนัดนะคะแม่เกียงเราทำเป็นภาพไปแล้วกันนะคะ เช็ดตัวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาตัดเล็บกันนะคะ ตัดเล็บเช็ดหูกันนะคะ ดูนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วหล่อเราเอาการมากๆเลยนะคะ ครับมีเสียงแล้วเหรอ มีเสียงแล้วเหรอลูก โอ้โห หล่อจังเลยลูกอาบน้ำเสร็จแล้วนี่หล่อมากๆเลย ครับ ครับลูก ครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ข้าวเจ้าเหรอลูกข้าวเจ้าครับ ครับ มามามา ครับข้าวเจ้าหล่อจังเลยลูก หล่อมากๆเลย นี่ทางนี้ หล่อจริงๆเลย ครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นักเลงเราเอาอีกแล้ว ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก่อนนะลูก อยู่ในกรงปลอดเชื้อสัก7 วันก่อนไม่จะได้ถึง7 วันหรือเปล่า สัก7 วันก่อนนะ ครับ ครับ โอ้ยนักเลงเราก็โอ้ยนักเลง นักเลงเรา เก่งจริงๆ นักเลงนักเลงสามสลึง นักเลงสามสลึงเหรอลูก นักเลงสามสลึงเหรอลูกโอ้ยยังไม่ครบบาทเลยลูกเอ้ยเพราะว่ายังเดินไม่ได้เลยยังไม่ครบใช่ไหมลูกแค่3 สลึงก่อนนะไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะ นักเลงของเรา ครับน้องอยากออก ครับ อยากออกเหรอลูก ชักเริ่มชินแล้วนะคะอาบน้ำแล้วสบายตัว อยากออก อยากออกมาวิ่งเล่นกับพี่ๆเขา ข้าวเจ้า ครับลูกครับ ครับ ครับผม ครับผม อย่าค่อยออกนะลูกนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนอนเปไปก่อนนะ เปไปก่อนนะ จ๊ะเอ๋ เด็กน้อยว่าไงคะลูก ว่าไงคะ กำลังโตเลยเหรอ กำลังจอยเลย เด็กน้อยเอ้ย น่ารักมากๆเลยอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะลูกเนาะเพราะว่าแม่หนูหวงพวกหนูมาก หวงมากนะคะแม่เขาอ่ะ ออกมาแล้วแม่เขาก็คาบกลับไปเหมือนเดิมนะคะให้เขาอยู่ตรงนี้ไปก่อน ครับโอ้ยนักเลงเราครับ น้องน่ารักมากเลย ครับ